นะครับ ในงาน THAIFEX ที่เมืองทองธานีนะครับ วันนี้ก็จะมีงานอยู่วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก คือเสาร์อาทิตย์นี้ก็ ก็จะมีการจำหน่ายปลีกให้กับประชาชนทั่วไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะตามมาตามหาเพื่อนๆในชมรมบัวหลวง เอส เอ็ม อี ของพวกเรานะครับ ว่าเขา มาในงานบูธนี้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเจอร้านหนึ่งแล้วครับ อันนี้โกหมึกผมคุ้นเคยดีอ่ามาแล้วครับคนนี้ โอ้สวัสดีครับคุณเจ
สวัสดีครับ
โอ้ ยินดีด้วย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนฤพลครับเอ่อก็แบบ
ครับ
ทำงานอยู่ที่บริษัทสอร่วมไทยนี่แหละครับ <laughs> ก็ตำแหน่งฮะทำทุกตำแหน่งครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ เป็นเป็นเป็นอะไรบ้างครับตำแหน่ง
General Manager General Base
ครับ ครับ
ครับรวมไปถึงเป็นเอ่อผู้นำในการทำธุรกิจนำเข้าส่งออกแล้วก็ผลิตครับ
ครับ อันนี้ไม่ได้คุมเงินอย่างเดียว
ผมไม่ได้คุมเงินครับ
<laughs> นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรา จริงๆเจก็มาอยู่ในชมรมบัวหลวง เอส เอ็ม อี แล้วเนาะ
อ๋อครับครับ
นะครับนะครับ
ก็อยู่ในชมรมมาน่าจะนี่ก็เกือบเกือบสิบปีแล้วครับ
สิบปีนะฮะนะครับนะครับแล้วก็ชมรมเป็นยังไงบ้างครับชมรม
ครับ ก็เอ่อได้ก็มีโอกาสเอ่อเข้าไปช่วยเหลืองานชมรมก็มาหลายปีแล้วครับ
ครับ ครับอืม
ครับครับก็สนุกดีครับ
ครับผม
แล้วก็ได้ไปดูงานกับของชมรมมาก็หลายครั้ง
อืม
ชอบมากครับ
ชอบมากนะครับ
ครับ
จริงๆแต่เราเรื่องชมรมคือส่วนประกอบแต่เพียงความสำเร็จของ ของส
สอนร่วมไทยครับ
ร่วม นะขอสอร่วมไทยนะนะครับ
ครับ
ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ตอนนี้จำหน่ายอยู่ที่ไหนบ้าง
เออก็สินค้าเราก็จะแบ่งเป็นหลายหมวดนะครับ
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ถ้าเป็นแบรนด์โกหมึก
ครับ
แบรนด์ฟรุตมาเนียนะครับก็จะมีจำหน่ายอยู่ที่เอ่ออย่างเช่น
นะฮะ
ตัวโกหมึกนี้นะครับก็จะมีจำหน่ายตอนนี้อยู่ที่ทั้งใน
อือฮึ
Modern Trade แล้วก็ร้านขายของฝากทั่วๆไป
ครับ
Modern Trade ก็จะมีทั้ง
อ่าฮะ
Tops Big C Tesco
ครับ
ครับ Jiffy เอ่ออะไร Max Value
อืม
ครับก็ตาม The Mall หลายๆที่ทั่วๆไปทั้งหมดครับ
ครับผม ครับผม
ก็ยังไงก็ฝากช่วยอุดหนุนในนี่แบรนด์โกหมึกครับ
ครับผมจริงๆเพื่อนเพื่อนผู้ประกอบการแล้วจริงๆถ้าเขาไม่ได้ขายของพวกนี้เขาเอาไปขายของในในร้านเขา
ได้ครับก็จริงๆทางผมก็มีส่งให้กับพวกกลุ่มร้านอาหารร้านกาแฟ
ประกอบได้ไหม ครับ ครับ อืม
อะไรต่างๆฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
มีคนเอาไป trading แล้วก็ส่งออกต่อก็ยังมีครับ
ครับผม มีเราทำให้คนอื่นได้ไหม
เออถ้าเป็นของแบรนด์โกหมึกเนี่ยจะเป็นสูตรเฉพาะในการ
ครับ อืม
เอ่อรสชาติของเราเนี่ยเราเราไม่ได้ทำ
ครับ
โอ อี เอ็ม ครับ
เราไม่ทำ โอ อี เอ็ม
เราไม่ได้ทำ โอ อี เอ็ม ครับแต่จะเป็นสินค้า
อ่านี่คือ
หมวดที่จะทำ โอ อี เอ็ม เนี่ยจะเป็นหมวดที่เกี่ยวข้องกับพวกเอ่อแบรนด์ธนาจะเป็นพวกอาหารทะเลอบแห้งแปรรูปทั่วๆไป
อ่า อ่า ครับ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพวกปลาแห้งปลาอินทรีเค็มปลาหมึกแห้งกุ้งแห้ง
ครับ อ่า ครับผม
อันนี้เราก็มีทำ โอ อี เอ็ม ให้กับหลายๆแบรนด์ เอ่อหลายๆโรงซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
ที่ตามต่างประเทศครับ
อ่า
ครับ
แสดงว่าเพื่อนๆในชมรมเนี่ยถ้าวันนี้อยากทำอยากอยากอยากจะมีผลิตภัณฑ์อาหารก็มาคุยกับเจได้
ครับ ก็เอ่อคุยปรึกษาคุยกันได้ครับครับ
อ่าเที่ยวชมในบูธหน่อยครับว่าสินค้าที่โดดเด่นของ
ครับยินดีครับ ครับที่จริงอยากจะขอสรุปคร่าวๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยที่จริงแบรนด์ของผมที่ตอนนี้ทำอยู่จะมีทั้งหมดสี่แบรนด์
นะครับของเราคืออะไรบ้าง ครับ ครับ ครับ
จะมีแบรนด์โกหมึก
โกหมึกอ่า
ครับ มีแบรนด์ฟรุตมาเนีย
ฟุตมาเนียครับ
ครับ
ครับ
มีแบรนด์เอ่อเอ่ออีจิโร่สามบัวนะครับ แล้วก็มีธนา
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
เอ่อผมเลยอยากจะอยากเอากลุ่มโกหมึกเนี่ยจะเป็นสินค้าถ้าดูเนี่ยคือจะเป็นปลาหมึกอบกรอบนะครับ
อ่าฮะ
อันนี้ถ้าเดี๋ยวเปิดให้ชิมแล้วเคี้ยวกรอบกรอบให้ดู
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมทดสอบเอง
นะครับ เดี๋ยวให้ทางเฮียสมชายทดสอบให้ แล้วก็จะมีในส่วนของ
<laughs>
ปลาหมึกบดอบนิ่มนะครับ อันนี้ก็ปลาหมึกบดย่าง
อ่าหมึกอบนิ่ม
อันนี้เราก็จะมีขายตัวนี้อยู่ที่ใน
ครับ
เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ
อืมฮึ
มันเป็นปลาหมึกที่บดแล้วก็ย่าง
ครับ
เอ่อธีมมันก็คือให้ feeling เหมือนกับการที่ เฮียไปซื้อรถเข็น
อืม
รถเข็นเดี๋ยวนี้ก็ตัวละสิบบาท
ครับ
ยี่สิบบาท
ครับ
ตัวละห้าบาทเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีอ่าไม่มีแล้วฮะ
แต่ของผมเนี่ยอย่างเงี้ย สามตัวยี่สิบบาท
สามตัวยี่สิบสะอาด
สะอาด
ไม่มีแมลงวันบินมาตอม
ไม่มีครับ ไม่มีกลุ่มเอ่อผลิตภัณฑ์ปลาหมึกหยองนะครับปรุงรสต่างๆ
ครับ ปลาหมึกหยอง
ครับ ทีนี้อยากจะให้นะครับ
ครับผมอันนี้ผมเห็นในเซเว่น
ครับ อันนี้เราก็จะมีขายตาม
แอบเข้าแอบเข้าแอบเข้าไปจิกในเซเว่นบ่อย
โอ้เขาไอ้จิ๊กเหรอให้นะต้องจ่ายตังค์นิดนึงนะ ไม่ถ้าไม่จ่ายตังค์จะมาเอา จะอยากจะชิมเนี่ยมาหาทางผมได้เลยครับ
โอเค โอเค
เนาะก็จะมีตอนนี้เราก็จะเป็นฟรุตมาเนียเราเนี่ย
ครับ
เราคอนเซปต์เราก็คือเป็นผลไม้เพื่อเอ่อความสะดวกสบายของชีวิต
อืม
บางคนเนี่ยทำงานเป็น working woman เนี่ยไม่มีเวลาในการซื้ออาหารซื้อผลไม้ต้องการไฟเบอร์ฟรุตมาเนียเราเนี่ยสามารถตอบสนองตลาดตรงจุดนี้ได้
ครับ ครับ อืมฮึอืม
เพราะเดี๋ยวนี้บางคนสามารถซื้อลูกพรุนได้ภายใน ยี่สิบ บาท
ครับ
ก็สามารถเข้าห้องน้ำได้แล้ว
อ่าทำให้ระบบของ
อ่าอยากสวย
ครับ
นะอยากหุ่นดีก็
ตื่นมาจะตื่นมาจะได้หน้าหน้าผ่องๆ
คิดถึงฟรุตมาเนีย
ในเซ ในฟุตมาเนียนะครับนะฮะ
ครับอย่างผมเนี่ยผมเข้าห้องน้ำทุกเช้าเลยครับ
ครับ
ครับ มันไม่ได้มีแค่เรื่องของไฟเบอร์อย่างเดียวเนาะ
นี่ นี่ของผม
นี่ มันมีอินทผลัมผลไม้ที่น้ำตาลธรรมชาติ
ครับ น้ำตาลธรรมชาติ
อ่าถ้าคนมุสลิมบอกว่าในช่วงถือศีลอดเนี่ยก่อนขึ้นตะวันขึ้นเนี่ยคุณกินสามเม็ด
อ่าฮะ
หรือไม่เกินห้าเม็ดเนี่ย
อ่าฮะ
คุณอยู่ได้จนถึงตะวันตกดิน
อ๋อ
ก็ถ้าผู้หญิงคนไหนคิดว่าทำกำลังทำเรื่องของคีโตเรื่องของ
ครับ
healthy อยู่
ครับ
ลองศึกษาตัวนี้ได้เลยครับ
อืมเห็นเขาบอกว่านี่ช่วยเพิ่มน้ำนมคุณแม่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อสำหรับ
ก็มีหลายบริษัทที่อยู่ในในงานเนี่ย
ครับ
ซื้อเอ่อวัตถุดิบของทางผม
ครับ
เพื่อเอาไปทำน้ำนมโดยการไปสกัด
อืม
ไปไอไปเป็นน้ำอินทผลัมเข้มข้น
อ่าเข้มข้น
ไปสกัดอ่าบางคนอาจจะไปผสมกับเอ่ออะไรนะหัวปลีหรือขิงเพิ่มเติมเป็นสูตรของเขาโดยเฉพาะอะครับ
อ่า อ่า ครับครับครับโอเค
ครับ ก็สินค้าผมก็จะมีประมาณอย่างนี้ครับ
ครับผม
ก็จะมีทั้งตัวเอ่อกุ้งอบแห้ง
ครับผมครับผม
นะครับ ปลาต่างๆ
ครับ
โดยเฉพาะอยากจะแนะนำ ในยุคที่สังคมไทยเนี่ยจะเริ่มจะเป็นสังคมผู้สูงอายุ
นี่ ครับผม
ปลากระตักตัวนี้เนี่ยทางบริษัทผมเนี่ยก็ทำทั้งขายในประเทศแล้วก็ส่งออก
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังทำเรื่องของการแปรรูปต่างๆเพิ่มเติมนะครับ
ครับผม
แต่ตัวเนี้ย จริงๆแล้วมันมีผลดีต่อสุขภาพกับแคลเซียมมากๆอยากให้ทางสมาชิกชมรมแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ
อืม อ่าฮะ ครับ
เอ่อลองนำตัวนี้ไปทาน
อืม
สามารถแค่เอ่อเอาไปคั่วเฉยๆนะฮะไม่ต้องลงกระทอดก็ได้
อืม ครับ
ก็สามารถ healthy ได้แล้วครับ
หมายถึงว่าอันนี้มันมันกึ่ง
อันนี้เป็นยังอบแห้ง
กึ่ง ยังอบแห้ง
แสดงว่าเราควรจะต้องไปประกอบอาหารส่วนใหญ่สินค้ากลุ่มนี้เป็นสินค้าไปประกอบอาหาร
โอเค โอเค ไอ้เจ้าปลาหมึกนี่ทานได้เลยไหม
ปลาหมึกนี่จริงๆอะทานได้เลยแต่แต่ถ้าต้องการให้รสชาติมันดูหอมหัว
พวกนี้อันนี้ทานได้เลยเนาะ อร่อย อืม
ที่เข้าเวฟแค่
ครับ
สิบห้า วิไม่เกิน สามสิบวินะถูกแล้วก็ไปกับกินโอ้โหกับน้ำจิ้มเนี่ย
ครับอืม ครับ
น้ำจิ้มอะไรที่เราชอบเลยทั้งจิ้มจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มไก่ใส่ถั่วพริกแห้งหน่อยนึงโอ้โหผมน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
ครับ อ่า ครับผม อืม
ครับ
เริ่มหิวแล้วกลิ่น
ใช่ครับ
กลิ่นเริ่มออกมาทำให้เราชวนกิน
เออพอดีเลยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย <laughs> สินค้าก็จะมีอย่างนี้แล้วก็จะมีปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เรามีสินค้าเพิ่มเติมนะครับ
<laughs> ครับครับ อ่าฮะ
สินค้าเพิ่มเติมก็คือตอนนี้เราทำการทั้งแปรรูปในตัวของแอลมอนด์อบเกลือเอ่อเม็ดมะม่วงอบเกลือก็จะมี
อืม ครับผม
เอ่อมีคนรับไปจำหน่ายเพิ่มเติมกันก็หลายคนนะครับ
ครับ ครับครับ
นะนี่เป็น Product ใหม่
คืออย่างน้อยเราเห็นความสะอาดของผลิตภัณฑ์นะเพราะว่าจริงๆเราวิ่งข้างนอกเนี่ยผมไม่รู้เขาวางแล้วก็จัดเก็บยังไงแต่นี่นี่คือความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ นี่ ของเราเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดแท้ๆเต็มๆนะครับ
นะครับ ครับ อืม
โอเค ก็อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทำเป็นปกติ
ครับผม
อันนี้เราทั้งขายเป็น bulk แล้วก็ทำ retail
อ่า
ก็จะภายใต้แบรนด์ที่ชื่อสามบัวครับ
สามบัว
ครับ ก็ตอนนี้เรามาจัดจำหน่ายอยู่ในทั้งเดอะมอลล์แล้วก็ทั้งเอ่อ
ครับ อืม
Max Value นะครับ
ครับ
หลายเอ่อแล้วก็แล้วก็ที่ไหนอีกอะก็มีทั้งที่เอ่อ Big C ครับ
อืมครับผม อืม
เป็นจริงๆอ่ะเป็นกลุ่มธุรกิจดั้งเดิมอะนะครับ ที่เราทำมาก็มากกว่าเกือบเกือบยี่สิบปีแล้ว
อืม
เราทำทั้ง
อันนี้คือตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ทำ
ใช่ครับมีทั้งเห็ดหอมฟองเต้าหู้พุทราเครื่องที่จะสามารถขึ้นโต๊ะจีนได้เนี่ยประกอบอาหารจีนเนี่ย
นะครับนะ ครับ ครับ ครับ
Chinese Oriental Food เนี่ย
อ่าฮะ
ทางเรามีสินค้าค่อนข้างหลากหลาย
อืม
ครับ แล้วเราก็ขายตรงจุดนี้มาเยอะ
อืม ครับผม
ครับ
รวมของของผลิตภัณฑ์ของสอร่วมไทยเนาะนะครับนะ
ครับ ครับครับ
น้องเจมีมีวิธีการทำตลาดยังไงบ้างครับตอนทุกวันนี้
ปัจจุบันเนี่ยเราต้องทำการตลาดที่
ครับ
ค่อนข้างที่จะหลากหลาย เราต้องรู้ก่อนว่า
ครับ
positioning ของสินค้าแล้วก็
อ่าฮะ
แล้วก็เราต้องการ เจาะตลาดกลุ่มไหนอะนะครับ
ครับผมครับผม
จริงๆแล้วตลาดที่เราเนี่ยตั้งใจในปัจจุบันเนี่ยเพราะเราทำทั้งกลุ่มสินค้า ready to ready to eat และ ready to cook
ใช่
ความเข้าใจตลาดในแต่ละประเทศหรือในแต่ละพื้นที่ของไทยเนี่ยก็มีความแตกต่างกัน
ครับผม
กินสินค้าก็ไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
นะครับ อาจจะมีบางอย่างที่คล้ายกันบ้างนะครับ
อืม
รวมไปถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องเข้าสู่ยุคโลกดิจิทัล
ใช่
ทางบริษัทก็ต้องทำเรื่องของ เอ่อการสื่อสารทางการตลาดไปถึงผู้บริโภคเพิ่มเติม
อืม ครับ
เราเนี่ยเจาะทั้งดิจิทัลทั้งไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มทางด้านพวก web commerce อีคอมเมิร์ซโซเชียลมีเดีย
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เราทำหมดครับ
ครับครับ
แต่เราก็อย่างที่บอกฮะเราเป็นบริษัท เอส เอ็ม อี
ครับ
เราก็ไม่มีเงินทุนหนาที่เราสามารถที่จะทำการตลาดโดยใช้เงินโปรยได้
อืม อ่าฮะ
เราก็เลยจำเป็นต้องโฟกัสไปเลยที่แต่ละจุดแต่ละจุดครับ
ถูกต้อง ถูกต้องฮะเพราะว่าเราไปโปรยมากไปนี่เงินใช้เงินเยอะมาก
ครับครับครับแต่เรามีนะเรามีเป้าหมายเรามี
นะครับ
budget ว่าปีหนึ่งเราจะใช้เท่าไหร่ยังไง
อ่าฮะอ่าฮะพูดถึงพูดถึงพูดถึงการ
ครับ
การตลาดรุ่นเก่าๆที่เราเคยทำมานานก่อนที่จะเป็นดิจิตอลเป็นยังไงฮะตลาดเรื่องเดิม
ก็ยังต้องทำอยู่ฮะการตลาดดั้งเดิมเนี่ยเพราะว่าจริงๆต้องเข้าใจว่าเครือข่ายของ
นะฮะ
ยี่ปั๊วซาปั๊วลูกค้าเราเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นเอ่อจะเรียกว่าเป็นรุ่นคุณพี่คุณน้าคุณอาของผมเนี่ย
อ่าใช่
เราก็ยังต้องใช้วิธีโทรศัพท์พูดคุยพบปะ
ครับ
นะครับเพราะการตลาดที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการสัมผัสแล้วก็คือพูดคุยกันเปิดอกให้
ใช่ อืม อย่างนี้เรียกว่าไฮทัช
ใช่
ไม่ใช่ไฮเทคมาก
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เราอาศัยหนึ่งก็คือว่าความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับความเข้าใจอันดี
ครับ ครับ
เพราะมันจะเป็นเครือข่ายพลังที่ดีสำหรับ เอส เอ็ม อีเหมือนกัน
ครับผม
ผมก็ซื้อสินค้ากับพรรคพวกในชมรมบัวหลวง เอสเอ็มอี
ครับ ครับ
ผมซื้อสินค้ากับพรรคพวกของผมในคปอ
อ่าอ่าอ่า
ที่รู้จักกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ อย่างโรงงานผมสร้างเนี้ย หลอดไฟโคมไฟก็ซื้อกับพรรคพวก
อ่าฮะ
อ่า
อืมอืมอืม
งานระบบอะไรต่างๆก็พรรคพวกอ่าอันนู้นอย่างอันนี้อย่าง
ครับผม ครับ
เราต้องอยู่กันแบบเป็นสามารถที่จะเป็นคลัสเตอร์เครือข่ายกันได้ใน
โอเค
ในอนาคต เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต่อไปในอนาคตเนี่ยเราไม่ได้สู้กันเองภายในประเทศนะครับ
อืม
เราสู้กับต่างประเทศเนี่ยคือต่างประเทศเขามีเงินทุนมากกว่าเรา
อ่าฮะ
บางบริษัทเนี่ยเข้ามาเปิดในประเทศไทยและทำการตลาดเนี่ย เอส เอ็ม อี เราสู้ไม่สามารถที่จะ
ใช่
ต่อกรได้ง่ายๆนะครับ
ใช่ใช่
ฉะนั้นความร่วมมือกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
อืมอืมนะ
ครับ
ครับโอเคงั้นเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับพนักงานผมมาหลายครั้งเราเจอพนักงานหลายคนอยู่ที่นี่นานต้องมีอะไรเสน่ห์พิเศษไหมครับ
เออพี่เฮียสมชัยกำลังจะบอกบริษัทผมพนักงานดูแก่ใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> หลายคนเนี่ยเรามาหลายๆครั้งนะเชื่อเพื่อนเพื่อนสมาชิกชมรมครับคือคือบางที่
<laughs> ไม่ใช่เนาะ เออ ครับ
เราเห็นพนักงานเทินแต่ที่นี่ผมไปหลายๆครั้งมาหลายๆครั้งก็จะเจอพนักงานรุ่นเก่าๆไม่ใช่รุ่นเก่านะคือการที่คนหนึ่งอยู่สามปี ห้าปีที่เรามากันเจอกันเนี่ยแล้วถือว่า
จริงๆตอนนี้เอ่อ
มันจะต้องมีอะไรพิเศษหรือทำให้อยากเขาอยากทำงานอยู่ที่นี่ต่อ
ทางแผนกทรัพยากรบุคคลผมนะครับ
ครับ
เรามีตัวเลขเฉลี่ยของอายุพนักงานที่บริษัทผมเนี่ย
ครับ
อายุเฉลี่ยของพนักงานบริษัทผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเอ่อ ยี่สิบเอากลมๆแล้วนะฮะอยู่ในช่วง
ครับ
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง
อืม
ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่มีเด็กเจนใหม่ค่อนข้างเยอะ
ใช่
นะครับ
ใช่
แล้วก็ประกอบกับจริงๆทีมงานในระดับ manager หลายๆคนเนี่ย บางคนก็อยู่บริษัทผมมามากกว่าสิบปี
อืม
เพราะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเพิ่งจะจัดงาน แล้วก็ฉลองให้กับพนักงานที่อยู่อายุงานสิบปีเนี่ย
สิบปี
เพิ่งจะให้รางวัลทองคำ
โอ้โห
ตอนราคา กำลังจะขึ้นพอดีเลย
กำลังจะขึ้น ถ้าซื้อตอนขึ้นลำบากหน่อย
โอ้โห ผมนี่น้ำลายเหนียวเลยพอพูดเรื่องทองคำเนี่ย
<laughs>
ก็ ก็เราก็ตอบแทนให้กับพนักงานนะครับก็คือกับการที่อยู่ร่วมช่วยกันในการทำงาน
ครับครับครับ ครับ ครับ
สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีของเราครับ
ครับผม
จะมีบ้างอะครับ ก็คือเป็นเรื่องปกติ การที่มีการถ่ายเลือดในบางจุด
ครับ
มันก็ต้องมีเป็นเรื่องวัฏจักร
ครับ
แต่สำคัญที่สุดคือเราต้องยึดถือ culture ก็คือวัฒนธรรมขององค์กรผมคือหนึ่ง
อ่าอ่า
เราปกครองด้วยหนึ่ง เรามีระบบที่ดี
ครับ
เรามีความเข้าใจ
ครับ
เข้าถึงเข้าใจพัฒนา
เข้าใจเข้าถึงพัฒนาอืมตามหลักของท่านของท่านเลยอ่า
อันนี้ขอน้อมนำของรัชกาลที่เก้านะครับ เพราะว่าเราเนี่ยพยายามทำให้พนักงานทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าระบบงานเป็นยังไงคุณต้องเดินตามนี้
อืม อืม
พนักงานเราต้องทำงานในลักษณะเชิงรุกคือการเข้าถึง
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ร่วมกันพัฒนา เราจะมีเป้าหมายและมีโปรเจกต์ร่วมกันในการพัฒนาตลอดในทุกปีว่าปีนี้เราขออยากจะได้อะไร
อืม อืม
นะแต่ปีเนี้ยเป็นปีที่พิเศษนิดนึงมันวิกฤต
ครับ
มันก็คงจะไปไม่ถึงเป้าเท่าไหร่
ครับ
เราก็จะต้องมีการยืดหยุ่นปรับกันได้
ครับ อืมอืม
เรื่องเรื่องสำคัญคือ อย่าเอาเป้าหมาย กำไรสูงสุด
อ่าฮะ
มาเป็นตัวชี้วัดในการทำธุรกิจ
ใช่
ยอมรับว่า มันก็มีผลแต่ไม่ได้มีผลทั้งหมด
อืม
ชีวิตเราต้องเดินหน้าเป็นธุรกิจ ที่พวกเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวได้
ครับ
กำไรก็ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
ความ สุขก็ส่วนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ความยั่งยืนก็อีกส่วนหนึ่งครับต้องประกอบไปด้วยกันครับ
อ่าฮะ โอเคอ่าโอเคนะครับนี่ก็นี่คือนี่คือเสน่ห์ของสอร่วมไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมเชื่อว่าเพื่อนๆชมรมบัวหลวง เอส ซี บี วันนี้นะครับได้ฟัง ข้อคิดบางอย่างจากเจเนาะนะครับนะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
คือเล็กเล็กๆน้อยๆครับ
อ่าเราถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเราได้ได้ได้มาสัมผัสกันได้มาจอยกันบ่อยๆครับกับกับทางชมรมผมเชื่อว่าทุกคนเติบโตได้นะครับไอ้เรื่องไขว่าเราก็จะแบ่งปันเราก็จะเติบโตไปด้วยกัน
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
นะกับกับประเทศไทยเรา
ครับ
นะครับนะทิ้งท้ายนิดนึง
เออทิ้งท้ายก็อ่ะถือว่าเรา เราทำธุรกิจเราก็เหมือนการเป็นเพื่อนคู่คิด
ครับ ครับ
มิตรคู่บ้าน
มิตรคู่บ้าน
เออ
สโลแกนใคร
นะไอ้สโลแกนของใครเนี่ยช่วยกันคิดหน่อย
<laughs> นะครับ ใกล้ของแบงก์กรุงเทพเองครับ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเออเราผมถือว่า เราออกมารู้จักคนมารู้จักเฮียสมชายเนี่ยผมก็ยินดีมาก
ครับ ครับ ครับ
ผมรู้จักกับท่านประธานผมก็ดีใจมาก
ครับ ครับ
ได้อาจารย์พันศักดิ์กับสมัยก่อนคือพี่วีนา
ใช่ครับใช่ครับ
แนะนำเอ่อผมตั้งแต่สิบปีก่อน
ครับ
นะครับ สมัยท่านนะท่านท่านโคสิต
ท่านโกสิทธิ์
เคยมาเยี่ยมที่บริษัทผมเมื่อ โอ้โหนานมากแล้วฮะก็ทำให้
ครับ
ได้ให้แนวคิด ผมก็เอามาปรับปรับปรุงแล้วก็มาประยุกต์ใช้ต่อครับ
อืม ครับผม
ก็ดีนะครับก็คืออย่างน้อยอ่ะ ธุรกิจปัจจุบันเนี่ยคุณจะอยู่แต่ในบริษัทคุณไม่ได้มันต้องออกมาเรียนรู้โลกภายนอก
ต้องมาเรียนรู้ข้างนอกนะครับ
ครับการเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุดอะครับ
ใช่ครับ
ผมก็อยากจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ยังไม่คิดจะเกษียณนะ
โอเค อ่ะทิ้งท้ายนิดหนึ่งได้ได้รับรางวัลอะไรจากหน่วยงานของภาครัฐครับ
เอออ๋อได้มาเมื่อปีก่อนหน้านู้นนะครับ
ครับผม
ก็เป็นรางวัลเอ่อ เอส เอ็ม อี จากสมาคม ที เอ็ม เอ นะฮะ
ทีเอ็มเอ นะฮะ
ได้รางวัล
ครับผม
เอส เอ็ม อี Excellence ครับ
ครับผมนะฮะนี่ก็นี่ก็คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของชมรมบัวหลวง
ครับครับ
เอส เอ็ม อี นะครับกับ
ครับ
ธุรกิจครอบครัวที่ค่อยๆเติบโตผ่านจากรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง
ครับ ครับ
ผ่านจากคนหนุ่มๆอย่างเงี้ยฮะที่ใช้พลังความสามารถของตัวเองนะครับประสบการณ์ของคุณพ่อคุณแม่นะครับบวกกับพลังที่ประสานงานจากในชมรมบัวหลวง เอส เอ็ม อี ก็ทำให้ธุรกิจของสอร่วมไทยนะครับมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับก็เรียนเชิญเพื่อนๆครับเราจะมาเติบโตมาใส่ใจมาแบ่งปันไปด้วยกันนะครับกับชมรมบัวหลวง
ครับ
เอส เอ็ม อี ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับครับขอบคุณครับ